อ้าวสวัสดีค่ะ คนนี้เหรอน้องขนมปัง
ใช่ค่ะ
แฟนคลับ เอฟ ซี ถามมาเยอะมาก
อ๋อ
บอกให้ บอกให้พ่อหลอยมาถ่ายคลิปให้ดูหน่อย ก็นี่ครับน้องขนมปัง
ชื่อมาให้หน่อย
ป๊าดเป็นผู้จังสีตัวนี้เป็นทั้งนางเอกเป็นทั้งแดนเซอร์ วันนี้มาช่วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ มาช่วยเพชรลำเพลินค่ะ
ปกติเราเราลำเราลำใช่ไหม
ใช่ค่ะลำ
เป็นนางเอกด้วย
ใช่ค่ะ
น้องขนมปังนะครับนี่แหละพี่น้องถามหาหลายๆกันเลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนเบิ้ง
อ๋อจ้า
สันได้กำลังใจน้องขนมปัง
จ้า
โอนมาไล่มาให้ได้เด้อจานลอยเสียมาให้
ฝากเนื้อฝากตัวกับ เอฟ ซี เพชรลำเพลินในเด้อจ้า
จ้าโอ้ยเป็นตาหักตาเพียงตัวละพี่น้องน้องขนมปังกำลังเตรียมชุดนะลูกเนาะจะขึ้นเวทีอีกสักครู่นะครับนี่แหละครับตัวจริงเสียงจริงน้องขนมปังเพิ่นถามมาหลายหลายโอเคลูกค่ะเอาเอาทำงานก่อนลูกทำงานก่อนค่ะขอบคุณค่ะตอนนี้ทีมงานน้องๆลูกๆกำลังจัดเตรียมชุดเตรียมหยังสิไปแต่งตัวกันนะครับแต่งหน้าแต่งตาเตรียมขึ้นเวทีนะครับพี่น้องน้องขนมปังเห็นแล้วเด้อผู้ใดถามหาพามาเบิ่งแล้ว นะครับ มาทักทายสบายดีน้องแล้วนะครับให้กำลังใจน้องได้ใครอยากให้ทิปให้มาไล่โอนมาโหลดเดี๋ยวจานลอยเอามาให้นะครับ ไปลูกไป นี่นะครับน้องขนมปังคนสวยวะนะ หลังเวทีใต้ล่างเวทีครับทีมงานเฮาวันนี้คึกคืน นะครับ คึกคืนแล้วก็ น่าจะสนุกแล้วแหละวันนี้นะครับครูมิมี่ทำอะไรเนาะครูมิมี่สวัสดีค่ะ จ้าจุดละคือลูกๆเนาะโอเคฝากครูมิมี่นะคะ
ฝากน้องขนมปังด้วยนะคะ
จ้าจ้าจ้ากำลังใจให้ลูกสาวครับผม
ยังไม่มาเอาชุดน้ำเงินเหลือง
ป้าดโทษพี่น้องมานี่
ทำไมมันเหลือ
ทีมงานเฮาสุดยอดเลยมานี่เด้อ นะครับคักหลายคักหลายมานี่
ฟ้าด้วย
ผู้ใดอยากให้กำลังใจน้องกันมาทักมาได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์รอยสิเป็นคนส่งมอบให้ก็ได้นะครับพี่น้องเนาะขอบมกขอบใจครับทีมงานนะครับ น้องๆที่มาช่วยจากวง นะครับ หนึ่งในสยามนะครับวงเพิ่นนะครับมื้อนี้เพิ่นก็เลยมาซอยนะครับอ่าดีอกดีใจนะครับมาซอยกันทีละหมอลำเฮาฮักเพียงกันตัว
อย่าให้แต่น้องขนมปังนะจ้า
ให้สุคนให้สุคนให้เป็นทีมแล้วเนาะ
จ้า
จ้า <laughs> ให้เป็นทีมให้เป็นทีมเพิ่นว่าเอากำลังใจกำลังใจรัวๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาเดี๋ยวให้น้องๆให้ลูกๆเพิ่นจัดเตรียมสถานที่ก่อนนะครับ อ่าอาจารย์ร้อยกสิภาพี่น้องเบิ่งในคลิปนี้นะครับยาวๆไปนะครับน้องลูกๆก็กำลังเตรียม นะครับจัดชุดจัดอะไรนะครับ โอ้เอเมนโมนั่งเฝ้าเลยตอนนี้นะครับ เอาน้องเพลงนี่ไงเจอแล้วลูกมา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 อู้ย เนื้อแดดเดียววันนั้นเพิ่นเอาให้ ไม่เห็นหนูให้น้องหมิวให้น้องเพลงให้ น้องคู่แฝด นะครับจากอ่าน่าจากไสก็ฮือ เริ่มแล้ว จากพี่อะไรเนาะวันนั้นเนาะเพิ่นอันนี้มาให้ พี่อะไรนะจำชื่อไม่ได้ซะแล้วบัดนี้ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง พี่อะไรวะ เอ้า เอ้าเริ่มซื้อเพิ่นบัดนี่ เพิ่น อืมเอาเอาขอบคุณไว้ก่อนพี่อะไรไม่รู้จำจำไม่ได้เหมือนกันต้องถามน้องเพลงต้องถามน้องอ่านคู่แฝด นะเพิ่นว่าให้น้องเพลงด้วยนะครับนะมันอยู่ในปากนี่แหละเดี๋ยวจะไหนคืนพ่อจังสิบอกเพิ่นในคลิปเอาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้แล้วพ่อ เอส ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์เจ็ด ซื้อ user เพิ่นแต่ว่าซื้อเพิ่นจักซื้อจังไหนแต่ว่าเพิ่นเป็นเป็น user เอส ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะลูกนะขอบคุณค่ะโอเคค่ะ จ้าเอาไปทอดกินลูก จ้าโอเคครับขอบคุณครับ จ้าบ๊ายบาย เอาไม่ยังนี่ เอาขนมผิงมาด้วยครับ ว่ากันขนมปัง <laughs> ขนมกินข้าวปะ ปิ้งไก่ แซ่บแซ่บ กินนะ โอ้หาแดกดัก ไปซะนะ <laughs> กินข้าว เอานางเบิ้งน้องๆลูกๆอยู่นี่ละแอดมินโม นะครับหลังเวทีหลังห้านนะครับตอนนี้ นะครับ หากินข้าวก่อนบัดเนี่ย ไปกินข้าวครับไม่ใช่บัวครับพระเอกหมิงก่อนปะหน่อยกินข้าวไปปะ กินข้าวกินข้าว เอาผู้ใดนางงามตามอยู่นี่ ว้ายประเทศมาไล่อ่ะเพิ่นคือหมานมาไล่แท้เนาะหวัดดีลูกหวัดดี
ต่อยอดได้เด้อต่อยอดได้เด้อ ต่อยอดได้อยู่
<laughs> เออคักเนาะ นางเฮ็ดมาไล่อยู่ผู้เดียวเนาะอิจฉาเด้
ต่อยอดได้อยู่ต่อยอด
ตี้จังซั่นบ่
ยังขาดอีกหลายบาท
นก กินข้าวยังไปกินข้าวไป
กินแล้วค่ะ
เต้
ค่ะ
น้องปืนกินข้าวยังลูกไป
น้องปืนใส่เดี๋ยวนี้
โอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องอะไรอืม
น้องเฟซครับพ่อ
น้องเฟสน้องเฟส
น้องปืนเขามามาน้ำหนูดอก
เต้โอ้ยจะเป็นเว้าน้อยอกน้อยใจเนาะ
เขาย่าน
น้องเฟสน้องเฟสน้องเฟส ไปกินข้าวครับไอ้แม่ยายบัว
โอเคค่ะ
ไป ครับผม ได้ปิ้งไก่เอ้ายังเนี่ย
เอาบ่อัน
เอ้า
มาแต่ไต่
เอา ที่มา
คนไต่บ่
มาแต่ใต้บ่
แม่น
ใส่กบได้กบจักตัวบ่
มีสิ้นมาให้ข่อยบ่นี่
บ่มี
บ่มีของข่อยเลย
เออ <laughs> ว่าไปใต้ใส่กบน่ะ
คันนี้ของข่อยอะ
ว้ายมารับมุกกูเลย
ฮะ อิหยังก็
ไปใต้ว่าซั่นใส่กบ
อัน
บ่ได้ใต้กบติ
อยู่ของบ่ได้เอามานำ
โอ้แต่ <laughs> อยู่ของเอามาคือแท้
บ่คันคันมีผู้อันเอาอัน
สิหลอดบ่
สิ้นให้ทอดไม่ข่อย้เลยเด้อแบบพร้อมกิน
โอ โอ้ทุย <laughs> เอาไปทอดเองไปทอดเอง
ปิ้งมาให้เลย ข่อยบ่มีหม่องทอด
พี่น้องครับผู้ใดซื้อสิหลอดให้ตัวโศกมันว่าให้ผมทอดหรือว่าปิ้งมาให้มันพี่น้องเอ้
แม่นครับ
ยบางทีล่ะ
เอาเจ้าสิขายบ่ขายเอา
เออขายขายขายลูกขายขายหล่าขาย
เออ อ่าจากร้อยยี่สิบก็เป็นร้อยสามสิบ
เออแล้วแต่แล้วแต่ต่อโชคไปกินข้าวปะ
ได้ครับไปครับแต่งหน้าก่อน
มา โอเคโอเคแต่งหน้าเนาะ อืม พี่ทางไหนกินข้าวก่อนบัดนี้ ปาดไปหยังเนาะบัดนี้ทางนั้นเนาะ กินข้าวไปเนี่ย
ยังเลยค่ะ
ตีเอา
กินเขาวกินแต่กล้วย
โอ้โอ้ไว้ มามามากินน้ำกันสินะ
หิวเขาวแล้ว
ตี มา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 
ย่านบ่ทันหมู่สันเดียแต่งหน้า
เออเอาแตงแตงสันแตงแตงน้องซ้อยน้องซ้อย ป้าดโถอีแม่หวัดดีครับ แม่หวัดดีครับแม่ เออ เอาไม่ยังเนี่ย เออได้มาขามเออไม่ได้มาขามหวาน สมใจอยากแล้วเนาะ ป้าดเถอะ
มาครับพี่น้อง
จม จมมาสุดทางอยากกินมะขามหวาน
อยากกินบันอีแม่มารีแล้วซื้อให้
อ่า อ่าอ่า
ขอบคุณอีแม่มารีครับ มาพี่น้องมาเทิงเทิงอันปิ้งไก่เทิงปลาเผาแล้วก็เทิงหมกหน่อไม้
ได้แล้วได้แล้ว ปิ้งไก่เก่า ปิ้งไก่เก่าเฮา ป้าดอีแม่เราเฮ็ดมา
แล้วก็เทิงหยังนี่แม่
หน่อไม้ฝาลัง
ซุปบักมี่ครับ นี่ซุปบักมี่แล้วก็มีหยังนี่แม่
ป้าดโถ เต้เอามามากินข้าวเอ้า
ฮะ เจ้าเห็นเงินสิบข่อยเงี้ยอยู่นี่บ่
เอ้าเอ้า
นี่นี่นี่ทีมนี่นี่
เอ้าเอ้ากินข้าวเอ้า
กินเลยครับ
บ่ กินข้าวดิ
เอาเลยเอาเลย
เออเอาเลยเต้
หลายอย่างหลายแนวอันแซ่บแซ่บพี่น้อง
มีปะ
คันเกิดว่ามาเพชรบูรณ์หรือว่าลมสักนี่นี่เขาจะเอิ้นว่าหมกหน่อไม้แบบทางนี้ครับ
มกหน่อไม้ โอ้นี่แหละของแท้ละอีแม่เรามาตอน
หมกหมกหมกหน่อไม้แต่ว่ามันหักเป็นคล้ายๆกับเครื่องแกงเขียวหวานนี่ไหม
อื
อ่าคล้ายๆเครื่องแกงเขียวหวาน
ม อีแม่เฮ็ดเองเนาะแม่เนาะ
แม่นทางนี้มันจะเป็นจังซั่นแซ่บหอม
ขอบพระคุณอีแม่หลายๆเด้อเบิ่งแย่งลูกเต้า
แล้วเบ้าอีกหรอก
เอา <laughs> แม่หยังอีกบาด ขอบพระคุณหลายๆอีแม่เบิ่งแย่งลูกเต้า นะครับแม่ฮักพระเอกหมิว นะครับเพิ่นมาเอาแนวกินแนวอยากมาต้อนกันบาดโธ่จานร้อยก็สิได้กินน้ำเพิ่นจัก
ครับผมมามามา
หน่อไม้ฝรั่งเนาะแม่เนาะครับนี่ครับหน่อไม้ฝรั่งอืมมีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
แซ่บครับ
ล้างมือจักบาทก่อนเด้อ ล้างมือจักบาทก่อนจะมากินข้าวนำ อืม ฮะ เต้ พี่น้องมากินข้าวนำเพิ่นก่อนบาทนี่ ผู้ใดได้จ้ะอาจารย์กินข้าวครับ
มาครับจาน
อาจารย์ครับกินข้าวครับ
กินเขาครับผม
มามามาอาจารย์กล้องมามา
มามาจานมาเขาน้ำกัน
มามามาอาจารย์
นี่ไงบัญชีหนูนะ
เข้ามามาโฮมกันมาโฮมกันมามาอาจารย์กล้องมา
มาจานมา กินหลายๆคนไม่จังแซ่บนี่จานนี่หลายเด้
กินข้าวกินข้าว อืม
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมมานั่งเข้า
เอา
จากผู้ใดก่อน
มาห่วย
บอว่าเหมือนนั่น
มาจานมาครับมาครับ
สวัสดีค่ะ
เอา
อาจารย์กล้องอาจารย์กล้อง
คือคุณหนาเอา
เอาสายชนห้องแกกๆเลยวะ
เอาเป็นกรรมการส่วนตำนี้ได้เลยปีนี้
เออ
มูนูสิไปมูนูไปไปสร้างประแดกเลยค่ะประแดกใส่ของเรียบร้อยแล้ว
ว้าย
ทันเพกรรมการเตรียมตัวเลยค่ะ
หนูลงอยู่นี่ปีนี้
ฮะ
หนูลงอยู่
ทีมเดียวกันวะ
น้องเล็กค่ะ
ค่ะที่เดียวกันค่ะ
เอา
วัน
เฮฮาหลังเวทีครับพี่น้องก่อนกินข้าวนะครับมา
อีกายนี่แกงศาสตร์ปูด ที่กูรู้กูรู้คูบศาสตร์นะมาตำอีกแล้วซิมอีก
ซิมข้าวน้ำเปิ้นก่อนพี่น้องครับมามาครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันนะครับเด้อนะครับ
ปีนี้ขออีกเลยนะ
แม่หลังเวทีนะครับกำลังเยืองยางเยืองยางอยู่
เอากันไม่แซ่บก็จะให้
จากแม่พิมพ์นะ
มีมีขวัญใจ
กินข้าวแล้วจะไปหาแต่งหน้าคือเปิ้นนะครับ
ไม่
โอ้สามหนุ่มสามโมงนะพระกันเฮ็ดหยังเนี่ย ว้า ปาดสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้แน่นอนแน่นอน กินข้าวแล้วบ่ กินข้าวกันเอื้อนหาผู้ใดเลย ว้า เอาโอเคแต่งตัวเตรียมขึ้นเวทีครับพี่น้อง ขออนุญาตบาดข้ามคลิปนี้นะครับอยู่น้ำกันในหลายกับน้องๆมานี่โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณครับเห็นแล้วเนาะน้องขนมปังเห็นแล้วเนาะบัดนี้เนาะขอบคุณหลายๆครับถ่ายคลิป ถ่ายคลิปตั้งแต่เริ่มต้นพุ่นนะ น้องขนมปังพี่น้องถามมาหลาย <laughs> ถ่ายคลิปไปแล้วพี่น้องเมื่อแล้วพี่น้องอยากเห็น นะโอเคครับขอบคุณครับไปแล้วครับบ๊ายบาย